สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีค่ะ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดราชบุรีกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้ที่ดูแลโครงการอยู่ในสายกับเราแล้ว หัวหน้าโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา คุณสุเทพไกรเทพค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าคะก่อนที่จะมาเป็นอุทยานธรรมชาติวิทยาที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแบบนี้เนี่ย พื้นที่ตรงนี้เห็นบอกว่าเคยเป็นเหมืองแร่มาก่อนใช่ไหมคะ แล้วการทำเหมืองแร่นี่มันส่งผลกับสภาพดินไหมคะ
ใช่ครับ ครับคืออย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ในเขตแถบนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งแร่
ค่ะ
มันเป็นแหล่งแร่ดีบุกนะครับอย่างดีเลยครับชั้นดีเลยพื้นที่แหล่งแร่ดีบุกเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือเป็นแหล่งแร่ที่มีแร่ดีบุกปนอยู่ในชั้นดิน ชั้นหน้าดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หรือเรียกว่าแหล่งแร่เปลือกดินนะครับแล้วก็ลึกลงไปในชั้นใต้ดินนะครับก็ยังเป็นแหล่งแร่ที่เป็นสายทางแร่ที่มันแทรกตัวอยู่ในชั้นหินนะครับ
อืม
ทีนี้การทำเหมืองแร่ในพื้นที่แบบนี้เนี่ยประกอบกับพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่ลาดชันนะครับ ก็ มันจะทำให้ สภาพดินเนี่ย ถูกทำลายนะครับเนื่องจากว่า
อืมค่ะ
ในกรรมวิธีการทำเหมืองแร่เนี่ยมันต้องถูกขุดคุ้ย
ค่ะ
นะครับ
ถลุงลงไป
ขุดคุ้ยใช่มันต้องขุดคุ้ยหน้าดินลงไปนะครับทำให้พื้นดินเนี่ยถูกชะล้างกัดเซาะนะครับเกิดการพังทลายของหน้าดิน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้ต้นไม้ที่อยู่บนสายทางแร่เนี่ย เมื่อโดนน้ำฉีดเข้าไปแรงๆเนี่ยนะครับมันก็โค่นล้มเพราะฉะนั้นทำให้ไอ้บริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสภาพป่าที่เสื่อมโทรมลงไปครับผม
ค่ะ
ครับ
อ๋อตรงนี้ก็กลายเป็นป่าเสื่อมโทรมไปหมดเลย
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งการที่จะทำให้ป่าฟื้นคืนมาในสภาพป่าที่ถูกทำลายลักษณะนี้มันทำไปด้วยความยากลำบากและยาวนานครับ
ค่ะค่ะและเห็นว่าหลังจากปี 2538 ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้จัดตั้งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นอุทยานธรรมชาติวิทยาขึ้นมาทางโครงการเนี่ยได้มีการดำเนินงานยังไงบ้างคะในช่วง 26 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
หลังจากที่ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินงานโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาขึ้นนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือเรียกว่ากปร.นะครับ ก็ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นนะครับ
ค่ะ
คณะทำงานด้านต่างๆนี้ก็ได้เริ่มเข้ามาลงพื้นที่
ค่ะ
นะครับก็จะมีด้านวิชาการเนี่ย ก็จะมีนักวิจัยหลายคณะเนี่ยครับเข้ามา ศึกษาสภาพทางธรรมชาติในด้านต่างๆนะครับก็เกิดผลงานหลายอย่างนะครับสิ่งที่ได้ทำไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการศึกษาวิจัยทางด้านกายภาพซึ่งได้มีการสำรวจภูมิประเทศ
ค่ะ อืม
สำรวจลักษณะของสภาพธรณีสันฐานหรือเรียกว่าสภาพผิวพื้นที่นะครับ ในทรัพยากรทางด้านกายภาพเนี่ยพวกชั้นดินหินแร่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในบริเวณเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
อืม
นะครับและบริเวณใกล้เคียงก็มีการสำรวจพบสภาพพื้นที่ที่เป็นลักษณะของร่องรอยจากการทำเหมืองแร่มาก่อนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีเรื่องของพืชพันธุ์ไม้นะครับที่น่าสนใจนะครับ
อืม
คณะทำงานด้านศึกษาวิจัยด้านทางด้านพฤกษศาสตร์เนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการศึกษาพันธุ์พืช นะครับบริเวณเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเนี่ย พบว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นสภาพป่าเบญจพรรณผสมกับป่าไม้ไผ่นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นสภาพป่าเต็งรังเป็นสภาพป่าดงดิบนะครับ ซึ่งพบพันไม้มากกว่า36วงและก็มีตัวอย่างผลงานตีพิมพ์นะครับจากการศึกษาตรงนี้เนี่ย ก็ได้ผลงานตีพิมพ์พืชดอกในอุทยานธรรมชาติวิทยา
ค่ะ
อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี1เล่มนะครับการศึกษาวิจัยการสำรวจสภาพพืชพันธุ์ไม้ในพื้นที่เนี่ยก็ในอุทยานนี้ก็ยังดำเนินงานอยู่เรื่อยๆนะครับยังไม่ได้หยุดนะครับก็จะมีหลายคณะที่เข้ามาศึกษา
อืมค่ะ
ในพื้นที่อุทยาน นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี การศึกษาวิจัยทางด้านสัตวศาสตร์นะครับ มีการศึกษาวิจัยบริเวณเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเช่นกันนะครับก็มีผล งานตีพิมพ์นะครับที่ว่าสัตว์ป่าในเขตอุทยานธรรมชาติวิทยาครับ
อืมอ๋อมีทั้งเรื่องพืชและสัตว์เลยนะคะสำหรับในพื้นที่ตรงนี้หัวหน้าคะแล้วพื้นที่ของอุทยานธรรมชาติวิทยาเนี่ยมีความกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนคะสำหรับตัวพื้นที่โครงการแห่งนี้อะค่ะ
ครับผม พื้นที่อุทยานธรรมชาติวิทยานะครับกินพื้นที่2ตำบลพื้นที่ประมาณ
อืม
132,905 ไร่
อืม
ประกอบด้วยพื้นที่อยู่ในตำบลสวนผึ้ง นะครับ และก็ตำบลตะนาวศรีครับผม
ค่ะก็เป็นพื้นที่ตะเข็บชายแดนนะคะ
ครับ
อืมแล้วพื้นที่ใหญ่โตขนาดเนี้ยค่ะกิจกรรมหลักๆแล้วก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่โดดเด่นของอุทยานธรรมชาติวิทยาเนี่ยมีอะไรบ้างคะให้หัวหน้าสรุปให้ฟังนิดนึงค่ะ
กิจกรรมโดดเด่นของอุทยานเนี่ยครับก็ เกี่ยวกับ กิจกรรมทางด้านการบริการในเชิงวิชาการนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ การจัดอบรมค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาครับ
อืม
การจัดอบรมค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยนะครับเราก็ใช้หลักสูตรการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามพระราชดำรินะครับซึ่งโครงการ มีวัตถุประสงค์เพื่อพิทักษ์รักษาอนุรักษ์ฟื้นฟู ป่าธรรมชาตินะครับแล้วก็วิเคราะห์
ค่ะ
นะครับแล้วก็นำผลจากการศึกษา วิจัยข้อมูลทางธรรมชาติเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่นะครับนอกจากนั้นก็ยังบริการในการจัดค่ายสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นการเรียนรู้นอกสถานที่นะครับของหน่วยงานการศึกษาหรือโรงเรียน ที่เข้ามา ร่วมทำกิจกรรมกับอุทยานเนี่ยนะครับก็จะมีรูปแบบในการจัดค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับทั้งการปรับหลักสูตรเป็นแบบเช้ามาเย็นกลับ
อืมค่ะ
นะครับหรือจะมาพักค้าง นะครับที่เรียกว่าค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยเป็นลักษณะ1วัน1คืน1 วัน2คืน
อืม ค่ะ
2วัน2คืนนะครับหรือ2คืน3วันอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะปรับได้ตามเวลาที่คณะต้องการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รูปแบบของการทำค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยนะครับเราก็ ยึด แนว พระราชดำรินะครับมาปฏิบัติใช้นะครับในการทำงานนะครับโดยมุ่งเน้น ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ เรียกว่าเรียนรู้ด้วยการสัมผัสจริงหรือเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริงนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น การที่ได้เดินเข้าไปศึกษาธรรมชาติในเส้นทางเดินเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ สัมผัสได้เห็นนะครับได้เกิดความคิดได้เกิดข้อสงสัยและก็ที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนนี้ก็จะมักจะชื่นชมหรือชื่นชอบในเรื่องของ ความร่มรื่นทางธรรมชาติใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะคิดได้ว่าอ๋อธรรมชาตินั้นมันมีประโยชน์มันน่าอยู่มันน่าอาศัยมันน่าพึ่งพาตรงนี้นะครับเขาจะเกิดความตระหนักเกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็สนใจนะครับที่จะ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ในอนาคตครับ
ค่ะเหมือนก็ได้เหมือนได้มีการมีส่วนร่วมเข้ามาสัมผัสจริงรับรู้แล้วก็ซึมซับเรื่องเหล่านี้กลับไปนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าดีมากเลยสำหรับใครที่สนใจอยากมาศึกษามาค่ายสิ่งแวดล้อมนี่มีระยะเวลาแล้วแต่ด้วยนะเช้าไปเย็นกลับก็ได้มาค้างคืนก็ได้อันนี้รูปแบบนี้ก็คือมาปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ของโครงการได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นอกจากบริการจัดอบรมค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประชาชนที่สนใจหรือหน่วยงานองค์กรต่างๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่เข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
หรือเข้ามาทำกิจกรรมกับอุทยานธรรมชาติวิทยาได้ทุกวันครับผม
อื
เราไม่ได้เว้นวันหยุดครับตั้งแต่
ม
8:30 นถึง 4:30 นครับ
ค่ะ
นอกจากประชาชนทั่วไปเข้ามาศึกษาเรียนรู้ใน ในอุทยานธรรมชาติวิทยาหรือมาศึกษาดูงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพักค้างแรมในกรณีที่
เป็นเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอยากจะมากางเต็นท์ค้างแรมอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอคะหัวหน้า
ใช่ครับผมก็จะจัดที่กางเต็นท์ไว้ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของบ้านพักนะครับอุทยานเตรียมไว้สำหรับเป็นที่พักของนักวิจัยและเป็นที่พักของนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาจากค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ว่างเว้นจากการใช้ประโยชน์จากกิจกรรมดังกล่าวเราก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวประชาชนที่สนใจเข้ามาเที่ยวชมศึกษาธรรมชาติในอุทยานธรรมชาติวิทยาได้ครับ
ใครสนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าเข้าไปพักค้างอ้างแรมได้แต่ว่าก็ต้องแจ้งทางหน่วยงานไปก่อนถูกไหมคะโทรไปแจ้งหรือโทรไปสอบถามก่อนได้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้
โดยติดต่อประสานงานมาที่เบอร์ผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
เบอร์ 0859381284 นะครับและเบอร์สำนักงานก็เบอร์ 032-240-917 หรือจะสอบถามข้อมูลมาทาง Facebook ชื่อเพจว่าอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ
ครับ
ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ
ครับผม
ใน Facebook นะคะหรือสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้
นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสนับสนุนนักศึกษานักวิจัยต่างๆในสาขาต่างๆนะครับได้เข้ามาใช้พื้นที่ในอุทยานธรรมชาติวิทยานะครับ
ค่ะ
มาเป็นพื้นที่ค้นคว้างานวิจัยนะครับก็สามารถที่จะ ประสาน งานเข้ามาได้ครับ
ก็ถ้านักศึกษาที่เรียนสายนี้อยู่ต้องการเข้ามาค้นคว้าวิจัยในเรื่องของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อทางโครงการได้เหมือนกันพูดถึงเกี่ยวข้องกับประชาชนในพื้นที่เห็นบอกว่าตอนนี้ที่โครงการเนี่ยค่ะมีการเลี้ยงผึ้งเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มใช่ไหมคะ
ครับจากการศึกษาข้อมูลของสวนผึ้งเนี่ยครับ ไอ้คำว่าสวนผึ้งเนี่ยมันก็เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอสวนผึ้งเนาะ
อืม
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผึ้งมันก็น้อยลงเนาะ
ค่ะ
มันก็น้อยลงแล้วก็มัน ก็เรียกว่าแทบจะไม่เห็นผึ้งแล้วในปัจจุบัน
ตามธรรมชาติน้อยลง
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มองว่า จากการศึกษาเนี่ยเราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ย อำเภอสวนผึ้งเนี่ย นะครับซึ่งอัตลักษณ์ของ คำว่าสวนผึ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความหมายมันก็คือเป็นป่าของผึ้งใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ และมีต้นผึ้ง นะครับจำนวนมากนะครับเป็นที่อยู่อาศัยของผึ้งและก็ผลิตน้ำหวานของผึ้งป่าผึ้งมันผลิตน้ำหวานได้เยอะก็ต้องมีพืชอาหารผึ้งเยอะๆใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าภาวะสภาพทางธรรมชาติเนี่ย ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติเนี่ยมันลดลงทำให้ผึ้งก็น้อยลงในขณะเดียวกันทางอุทยานก็มีความ ประสงค์ที่จะฟื้นฟูสภาพป่าไม้นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดสภาพนิเวศป่าเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับก็เลยมีการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับ รณรงค์ให้มีการปลูกพืชแบบผสมผสานซึ่งก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งด้วย
เพราะว่าถ้าสมมติว่า
เพราะเราเห็นว่า
มีผึ้งกลับมาในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราเห็นว่าผึ้งเนี่ยเป็นแมลงผสมเกสร
ค่ะ
ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศและทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็คือว่าเราได้ทั้งผึ้งทั้งป่าทั้งน้ำผึ้งและก็ทั้งป่า
อืม
การที่ ผึ้งได้ช่วยผสมเกสรทำให้พืชไม้ผลต่างๆก็สามารถเกิดผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับจากการผสมเกสรของผึ้งเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ในการเลี้ยงผึ้งเนี่ยมันก็จะต้องมีการปลูกพืชอาหารให้ผึ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
การปลูกพืชอาหารให้ผึ้งที่หลากหลายเนี่ยแหละครับในแปลงของเกษตรกรเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างระบบนิเวศป่าหรือเรียกว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับที่ทำให้ ประชาชนนั้น ในพื้นที่เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้การทำการเกษตรนะครับหันมาทำการเกษตรที่เรียกว่าการเกษตรเชิงนิเวศเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ ก็เป็นการสร้างพื้นที่ป่าไปด้วยในตัวครับผม
อืมคือได้สองทางเลยว่าอย่างนั้นเถอะชาวบ้านมีอาชีพไปด้วยพร้อมกับเพิ่มพื้นที่ป่าไปด้วย
ใช่ครับ
ค่ะอ๋อดีจัง แล้วตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งแบบนี้พอได้ผลผลิตมาค่ะ ทางโครงการเนี่ยมีส่วนส่งเสริมให้ชาวบ้านนำไปจำหน่ายยังไงคะ เห็นบอกว่ามีร้านค้าผลิตภัณฑ์ในตัวโครงการใช่ไหมคะ อันนี้
ในส่วนของร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเป็นการบริการนะครับรวบรวมผลิตผลของประชาชนโดยรอบโครงการนะครับ มาช่วยจำหน่าย นะครับ
อืม
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีกล้วยอบสวนผึ้งนะครับ
อืม
มีปุ๋ยมูลไส้เดือน มียาสระผมกำเมงมีเสื้อกระเหรี่ยงคอมือมีสบู่สมุนไพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปกระดาษสานะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยชีวภาพเหล่านี้นะครับ ก็มีจำหน่ายในร้านนะครับและก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากศูนย์พัฒนา ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับ
ค่ะ
จากศูนย์ศึกษาพัฒนาภูฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดน่านนะครับเช่นน้ำลูกหม่อนเยมลูกหม่อนชาอูหลงอินทรีย์กล้วยฉาบและยังมีผลิตผลของประชาชนจาก ศูนย์ศึกษาพัฒนาอมก๋อยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเช่นกาแฟ อาราบิก้าน้ำมะขามป้อม นะครับเอามาบริการในร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนที่อุทยานธรรมชาติวิทยาอย่างนี้ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็คือเรียกได้ว่าร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่ราชบุรีเนี่ยได้รวบรวมผลิตภัณฑ์จากโครงการของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าในพื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือที่น่านนะคะที่อมก๋อยที่เชียงใหม่ตรงนี้เนี่ยรวมมาอยู่ในที่นี้ที่เดียวเลยให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อได้เลยใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่ครับ
ดีจังเลยไม่ต้องขึ้นเหนือเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ทางภาคเหนือนะคะได้จับจ่ายใช้สอยเป็นการช่วยเหลือแล้วก็เอารายได้เนี่ยกระจายไปในพื้นที่ต่างๆแค่มาเที่ยวที่โครงการที่อุทยานนะคะอุทยานธรรมชาติวิทยาที่ราชบุรีเราก็สามารถเที่ยวได้เหมือนไปทั่วทุกโครงการของพระองค์ท่านเลยนะเนี่ยดีจัง
ครับนอกจากจะมีวางจำหน่ายที่อุทยานธรรมชาติวิทยาที่สวนผึ้งแล้วนะครับสินค้า ต่างๆจากพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับก็ได้ส่งไปวางจำหน่ายที่อาคารจำหน่ายสินค้าเกษตรกรและหัตถกรรม ในศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเพชรบุรีด้วยครับ
รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นอาคารที่เปิดใหม่ใช่ไหมคะหัวหน้าที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปทรงเปิดเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะให้เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าแล้วก็มีหัตถงานหัตถกรรมนะคะของชาวบ้านเนี่ยวางจำหน่ายอยู่ด้านใน
ใช่ครับ
ค่ะ
จากที่พระองค์ท่านได้มีพระราชกระแสเพิ่มเติม ให้ปรับปรุงระบบการทำงานของอุทยานธรรมชาติวิทยาให้กระชับขึ้นนะครับก็ได้ปรับรูปแบบการบริหารงานในรูปแบบของศูนย์สาขาย่อยของศูนย์ ห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็ทำให้การดำเนินงานของอุทยานในปัจจุบันมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ การจัดงานภารกิจที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบของข้อราชการก็คล่องตัวมากขึ้นนะครับก็เกิดกระบวนการความร่วมมือปฏิบัติงานในภาคภาคีเครือข่ายให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ในเรื่องของการดำเนินงานสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าล่ะคะมาถึงวันนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือยังคะสำหรับจุดนี้
ครับก็ถือได้ว่าเราได้ร่วมกันสนองการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริได้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ที่วางไว้แล้วครับซึ่งในปัจจุบันโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาจากการร่วมกันทำงานในทุกคณะทำให้มีความพร้อมในการให้บริการเป็นศูนย์เรียนรู้ ทางธรรมชาติ โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาสร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดสู่ประชาชนให้สามารถนำไปปฏิบัติในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในท้องถิ่นของตัวเองได้ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยล่ะคะหัวหน้าทางอุทยานเนี่ยได้ใช้โอกาสตรงนี้เนี่ย ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างไหมคะ
ครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 เนี่ยครับ ในช่วงแรกนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับที่มันอุบัติขึ้นเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านก็ทรงห่วงใยประชาชนเป็นอย่างมากนะครับและก็ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้ โครงการเนี่ยเร่งเพาะพันธุ์พืชผักสวนครัวแจกจ่ายให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงแรกนะครับและก็ในระยะหลังเราก็ มีการส่งเสริมแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองประจำบ้านให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ค่ะ
โดยได้มอบเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้กับชาวบ้านนำไปปลูกไว้กินเองครับและเนื่องจากในสถานการณ์โควิดนะครับในร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของอุทยานเนี่ยมันจะต้องถูกปิดลงใช่ไหมครับแต่ว่าสินค้านี่มันยังคงค้างอยู่ในร้านในจำนวนมากนะครับเราก็ได้ใช้ช่องทางสื่อออนไลน์นะครับในการ
ค่ะ
ช่วยกระจาย สินค้าให้กับชาวบ้านนะครับ
อืมค่ะ
โดยนำสินค้าเนี่ยมาโพสต์ขายในเพจของอุทยานแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นในวันสำคัญต่างๆนะครับเช่นโปรโมชั่นวันแม่อะไรพวกนี้นะครับก็จัดรายการโปรโมชั่นลงไปนะครับโดยโพสต์ผ่านเพจ
อืม ค่ะ
Facebook อุทยานธรรมชาติวิทยาเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งปัจจุบันถ้า
ค่ะ
ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะช่วยกระจายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะแหมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่ให้การช่วยเหลือประชาชนได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้รวมไปถึงคุณผู้ฟังถ้าสนใจอยากอุดหนุนช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้าไปดูได้ในเพจ Facebook อุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะอยากไปเที่ยวก็อย่างที่หัวหน้าบอกเลยนะคะติดต่อไปได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ 032 240 917 นะคะหรือว่าจะเข้าไปทาง Facebook ก็ได้นะคะเพราะว่าสามารถไปตอนนี้คือเปิดแล้วใช่ไหมคะหัวหน้าไปเที่ยวไปกางเต็นท์ไปศึกษาธรรมชาติได้แล้ว
เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดมันก็ย
ยังมีอัยู่ค่ะ
งอยู่ในสถานการณ์ที่ยังต้องเฝ้าระวัง ทางอุทยานยังต้องให้ความร่วมมือในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ก็คิดว่าสามารถเปิดบริการให้เข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาพักได้ในช่วงปลายปีนี้ครับก็ให้ติดตามข่าวสารได้จากทาง Facebook หรือ โทรมาติดต่อสอบถามผมโดยตรงก็ได้ครับ
เผื่อคุณผู้ฟังสนใจอยากจะมาเที่ยวแล้วเตรียมแพ็คกระเป๋าอยากจะไปดูธรรมชาตินะคะก็อดใจรออีกนิดปลายปีก็คือเดือนหน้านี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงที่บรรยากาศการท่องเที่ยวกำลังดีมากครับที่สวนผึ้งนี่ก็เรียกว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวแบบก็บอกว่าบรรยากาศเชียงใหม่ใกล้กรุงเทพครับ
อืม นี
ก็เป็น่ที่น่าสนใจและก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับ
ค่ะ
นอกจากนักท่องเที่ยวทั่วไป แล้วนะครับนักวิ่งเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่นิยมเรื่องของวิ่งเทรลเนาะ
ค่ะ
ทางโครงการอุทยานธรรมชาติ ยังเปิดเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติใช้เป็นทางวิ่งนะครับ
ค่ะ
โดยใช้สโลแกนทางวิ่งทางดับไฟทางเดียวกัน นะครับจัดเป็นทางวิ่งที่ใช้ชื่อว่าธนาวสีเทรลซึ่งจะใช้เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นทางวิ่งของนักกีฬาแล้วเนี่ย ที่สำคัญนะครับบริเวณทางวิ่งเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงเส้นทางนะครับและเส้นทางนี้เองนะครับก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในเรื่องของการป้องกันไฟป่า
อืมค่ะ
ซึ่งมีความจำเป็นต่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพธรรมชาติในพื้นที่อุทยานธรรมชาติวิทยาด้วยครับ
3 in 1 เลยนอกจากไปเดินเที่ยวไปวิ่งแล้วยังใช้ดับไฟได้ด้วยโอ้คุ้มค่าเลยเส้นทางเดียวนะคะสามารถทำได้หลายอย่างเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณทางหัวหน้าสุเทพไกรเทพเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาแนะนำให้เราได้รู้จักกับอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพิ่มเติมได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นถ้าคุณผู้ฟังสนใจก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook ของอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะวันนี้ขอบคุณนะคะหัวหน้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และสำหรับท่านที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของทางจสร้อยค่ะ YouTube JS100 Radio Official แล้วก็ทางเว็บไซต์สำนักงานกปร.นะคะ www.rdpb.go.th ค่ะติดตามรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีได้ใหม่ครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ